สวัสดีครับ เชื่อว่า น้องๆหลายๆคนหรือว่าพ่อแม่ที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยอาจจะเคยเล่นเกมหรือว่าเล่นกีฬามาบ้างนะครับ ซึ่งไม่ว่าเราจะเล่นเกมหรือเล่นกีฬาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีอย่างหนึ่งที่เราจะต้องรู้จักก่อนที่จะเล่นสิ่งนั้นนั่นก็คือกติกา เพราะฉะนั้นการศึกษาเนี่ยมันก็มีกติกาเหมือนกัน การที่จะเข้า U Top มันก็มีกติกาเหมือนกัน แล้วกติกาของ U แต่ละที่มันก็ต่างกัน กติกาของ ระบบการศึกษาแต่ละประเทศมันก็ต่างกัน มันเลยสำคัญที่เราจะต้อง รู้ถึงกติกา มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมที่ถึงต้องมี consult ถึงต้อง consult ก่อนเรียน เพราะเราต้องรู้กติกา และต้องรู้ด้วยว่าระบบที่เรากำลังเรียนอยู่ไม่ว่าจะเป็น อังกฤษ อเมริกา สิงคโปร์ หรือระบบ IB อะไรก็แล้วแต่ กติกาเขาเป็นอย่างไร วิธีการเรียนของเราเหมาะกับกติกานั้นไหม แล้วทำไมถึงต้องทำ career test ทำไมถึงต้องค้นหา ให้ไวว่าเราอยากจะไปเรียนคอร์สไหน อยู่ไหน เพื่อที่เราจะได้เข้าไปดูกติกา เพราะว่า U-Top ทุกที่ครับ ผมยืนยันได้เลยว่าในนั้นมีกติกาที่หรือ requirement แหละครับ ที่อัปเดตทุกปี เพราะว่าคนอยากเข้าเยอะแยะมากมาย กติกาเขาต้องชัดเจน ทันทีที่เรารู้ว่าเราอยากเข้าอะไร เราจะได้รู้กติกาตั้งแต่แรก เราจะรู้ทันทีว่าโอเค เราต้องทำอะไรบ้าง ไล่กลับมาเลยตั้งแต่สมมติว่าเราทำ year 9 year 10เรารู้เลยว่าเราอยากเข้า คอร์สนี้อยู่ประมาณนี้ 1 2 3 4 5 เราจะเห็นใน requirement นั่นคือกติกาเลยว่าโอเค เขาต้องการอะไรบ้าง แล้วเรากลับมาดูว่าโอเค ถ้าเราต้องการที่จะได้ เกรดเหล่านี้หรือโปรไฟล์เหล่านี้เนี่ย เราต้องทำอะไรบ้างในกติกาในการได้คะแนนมาในการได้เกรดมา แม้กระทั่งอย่างในคลิปที่แล้วเรา แนะนำเรื่องการดู mark scheme ของเด็กๆ ซึ่งนั่นก็คือกติกาอย่างหนึ่ง ว่า ทำข้อสอบอย่างไรถึงจะได้คะแนน มันคือกติกา นั่นแหละครับ นี่คือประเด็นสำคัญที่อยากจะย้ำในคลิปนี้ว่า ถ้าอยากชนะ ต้องรู้กติกาครับ